ก็สวัสดีครับ เราพบกันอีกครั้งในรายการ โอ ซี แซด Podcast ที่เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสายสัญญาณดิจิตอลชนิดต่างๆ จากตอนที่แล้วที่เราคุยกันถึงเรื่องภาพรวมของสายดิจิตอล วันนี้เราจะมาลงลึกของสายแต่ละชนิดกัน ว่าสายแต่ละชนิดเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ สายต่อไปที่หลายคนอาจคุ้นตา นั่นคือสาย Digital Coaxial หรือชื่อทางเทคนิคเต็มๆว่า SPDIF คิดว่าหลายหลายคนน่าจะเห็นอยู่ตามหลังเครื่องเสียงหลังเครื่องคอมพิวเตอร์กัน SPDIF เนี่ยมันย่อมาจาก Sony Philips Digital Interface Format ซึ่งชื่อมันก็บอกอยู่แล้วครับว่ามันถูกพัฒนาขึ้นโดยสองยักษ์ใหญ่แห่งวงการเครื่องเสียงคือ Sony กับ Philips ต้นกำเนิดของมันย้อนกลับไปในช่วงปลายยุค แปดสิบ ช่วงที่เครื่องเล่น ซี ดี เริ่มได้รับความนิยม และอุตสาหกรรมเสียงกำลังมองหาวิธีส่งข้อมูลเสียงดิจิตอลระหว่างอุปกรณ์ โดยไม่ต้องแปลงกลับเป็นสัญญาณอนาล็อก เทคโนโลยี SPDIF จึงถือกำเนิดขึ้นเพื่อให้เครื่องเล่น ซี ดี แดก และเครื่องขยายเสียง สามารถเชื่อมต่อกันด้วยสัญญาณดิจิตอลแบบ Bit Perfect โดยตรง สายสัญญาณ Digital Coaxial ใช้หัวต่อแบบ อาร์ ซี เอ สีส้มนะฮะ สังเกตดูว่า อาร์ ซี เอ เนี่ยมันจะมีหลายสี สีขาวสีแดงเนี่ยก็คือสายสายสัญญาณ อาร์ ซี เอ แบบปกติที่เป็นอนาล็อก สายสีเหลืองส่วนใหญ่จะเป็นสายส่งสัญญาณภาพกัน แต่ในส่วนของสาย Digital Coaxial เนี่ยจะใช้หัวต่อแบบ อาร์ ซี เอ แต่เป็นสีส้มนะฮะ แต่สิ่งสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่หัวครับ มันอยู่ที่ภายใน มันจะถูกออกแบบให้มีค่าความต้านทานคงที่ที่ เจ็ดสิบห้า โอห์มตลอดทั้งเส้น ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกันกับระบบการส่งสัญญาณในอุตสาหกรรมวิดีโอและบรอดแคสต์ สัญญาณที่ส่งผ่าน Coaxial เนี่ยเป็นสัญญาณไฟฟ้าแบบ Digital ที ที แอล ซึ่งย่อมาจากคำว่า Transistor Transistor Logic โดยมีระดับแรงดันประมาณ ศูนย์จุดห้า โวลต์ Peak to Peak และใช้คลื่นความถี่พาหะประมาณ สามถึงหก เมกะเฮิรตซ์ เพื่อเข้ารหัสข้อมูลเสียงในรูปแบบ Biphase Mark Code หรือชื่อย่อว่า บี เอ็ม ซี พูดง่ายๆคือมันจะแปลงข้อมูลเสียงสัญญาณดิจิตอลให้เป็นพัลส์ไฟฟ้าความเร็วสูง ส่งผ่านตัวนำทองแดงไปยังปลายอีกด้านหนึ่ง ในแง่ของสเปค มันรองรับการส่งข้อมูลได้สูงสุดถึง ยี่สิบสี่ บิต หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ ซึ่งเทียบเท่ากับแผ่น Blu-ray Audio หรือไฟล์ Hi-Res ในปัจจุบันเลย ข้อดีของสายชนิดนี้เนี่ยมันจะส่งสัญญาณได้ไกลกว่าสาย Optical Toslink เล็กน้อย และเนื่องจากมันเป็นสัญญาณไฟฟ้าโดยตรง ทำให้โทนเสียงที่ได้เนี่ยมันจะรู้สึกอบอุ่น หนา มีพลังในย่านความถี่ต่ำมากกว่าเล็กน้อย แต่มันก็ต้องแลกกับความเสี่ยงเรื่องสัญญาณรบกวนจาก ground หรือ ground loop นะฮะ หากอุปกรณ์ที่ต่อเนี่ยอยู่คนละระบบไฟกัน เพราะว่าการรบกวนทาง ground เนี่ยค่อนข้างจะสร้างปัญหามากมายในระบบของเครื่องเสียงนะครับ ถึงแม้จะเป็นเทคโนโลยีที่ถือกำเนิดมากว่า สามสิบ ปีนะฮะ ปัจจุบันสาย Digital Coaxial ยังคงถูกใช้อยู่อย่างแพร่หลายในเครื่องเล่น ซี ดี ระดับ High-End แดก และอุปกรณ์สตูดิโอหลายรุ่น เพราะมันยังคงให้เสียงที่นิ่ง เสถียร และคมชัดในแบบที่สายอื่นยังแทนได้ยากครับ นั่นคือรายละเอียดของสาย Digital Coaxial สำหรับตอนนี้นะครับ ส่วนตอนต่อไปเราจะมาพูดถึงสาย Optical แบบ Toslink กัน เราจะแบ่งกันเป็นตอนๆสั้นๆ ไม่อยากให้มันยาวมาก เดี๋ยวจะสับสน สำหรับวันนี้ โอ ซี แซด Podcast ก็ขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ